ไปต่อกันที่หลวงพ่อหายไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเนี่ยแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่มีอายุถึงประมาณ 200 ปี หลาย ๆ ท่านนะสงสัยถามกันมามากมายทำไมถึงต้องชื่อว่าหลวงพ่อหายนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางรายการนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทราบประวัติของหลวงพ่อหายกันที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์อยากทราบประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายค่ะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เจริญพร มีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยกลับไปบูชาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งปัญญาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
จะต้องผ่าตัดด่วนอาตมาก็เลยนั่งพิจารณาดูแล้วก็ มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์นี้ที่ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าเราถวายพระนี้ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรเราก็คิดไปเรื่อยก็เลยบอกภรรยาเขาว่าพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะได้ช่วยภรรยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้สามีกำลังเข็นเข้าห้อง ICU แล้วกำลังจะผ่าตัด
ค่ะ
แต่ก็ยังมีสติอยู่ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้
ค่ะ
ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกแต่มาก็เลยบอกว่าก็ขอโมทนาสาธุ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระที่ถวายเนี่ยจะตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่
ค่ะ
ดีคือให้ตั้งชื่อพ่อหาย
ค่ะ
ในฐานะที่เราหายจากป่วยไข้
ค่ะ
โดยที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้จนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหนฟันธงก็มาคุย คุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายอาตมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้เขาฟังเขาก็เลยลง
ค่ะ
YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
ศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้ แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างถ้า มันเป็นโรคเวรโรคกรรมที่รักษาไม่หายที่เขาป่วยเขาอะไรแล้วสามารถที่มาบนบานแล้วเขาหาย อันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้สอนให้งมงาย สอนให้เชื่อเหตุเชื่อผล
แม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แกเป็นโรคอัมพฤกษ์อยู่ แล้วแกดูในรายการทีวี แล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้ ผมก็เลยลองมาดูอะไรที่ช่วยแกได้เราก็เต็มที่ครับ ยิ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยในความศรัทธาครับ ถือว่ามาทำบุญอยากให้ลองมาดูครับ อย่างน้อยเราก็เป็นชาวพุทธนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ มาแล้วอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมก็ลองมากราบไหว้บูชา ก็อยากเชิญชวนชาวพุทธเรานะครับ มาวัดน่วมกานนท์ครับ มาทำบุญไหว้พระมีทั้งพระนอนซึ่งใหญ่อันดับ 3 ของประเทศ ผมก็ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าเข้ามาลึกขนาดนี้จะมี สถานที่ดีๆอย่างนี้ในประเทศไทยด้วยครับ
ห้ามพลาดค่ะ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร ที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ